I'm seeing red. And it's amazing!
That was
Anyone miss me?
perfect.
บัตรไลท์ระเบิดไปฟิชเชอร์ผม combo เดิมอีกแล้วครับเจอพิษเนินไว้เอาจีเอสตายครับคนห้าวครับผม นึกว่าเขาอยู่กันน้อยครับเขากรุ๊ปมาเยอะเลยฮะเรียบร้อยไปครับ first blood ให้เหมือนเดิมครับนิกมาสามเกมแล้วฮะ Illuminate Wave อัดไปเลยครับอ่าเซเลรีครับผมโดนไปครับผมเจ็บหนักเจอ Scream of Pain ยิงช่วยกันย้ำๆทางด้านจีเอสถอยไปก่อนครับลีมา Illuminate Wave รอไปเลยผมเรียบร้อยครับผมเซเลรีตายครับเนเธอร์บลาสไปวาร์ปย้อนกลับครับทางด้านพีฮาเจอฟิชเชอร์ดังผมเรียบร้อยเหมือนกันครับทางด้านเออร์เชเกอร์ก็เดือดครับผม กับทางด้านโอของปักหน้าครับผม บัตรไรระเบิดไปยืนตีสู้ครับมีเฟรมการ์ด ถอยออกจากเนเจอร์กราฟอ้าวซิลิเชนจับร้อยโดดตีไปครับผมเนื้อแชทตายครับคำนวณ damage มาดีกว่าครับทางด้านโอของเอมเบอร์ครับปัสซิเกอร์ไม่รอดครับ ด้านล่างนี้สกิลเพนไปเจออีบิตันคุยครับหัวแตกแล้วหักทางด้านบอร์ดทิ้งกันเซเลริ ฝ่ายนั้นวีฮาก็ solo kill จัดการนั้นบูมไปได้ผมเจอครับเคลือบแล้วก็ดูดเลือดครับผมเกือบตายเหมือนกันครับวีฮาเจอพิษใหญ่ยัดเข้าไปครับสกอร์เป็นสามต่อสาม ฟิชเชอร์ลงไว้ครับผม กระโดดหลบบัตรไรครับทางด้านโดของฝั่งมิราเคิลครับ ไล่ตามบีกันมาด้านล่างนี้ก็บิงถอยออกครับไมเคิลโทโดนโทบีไล่ฮะทางด้านอาร์มิดครับผมพยายามให้ล่อเข้ามาเยอะครับ โทเทมตีเคเรียแตกไป เฟรมการ์ดมาผมปัดไร้ระเบิดไปทาวเวอร์ยิงครับผมแต่มิราเคิลยังเฟรมการ์ดไล่เผายกคน เดือดครับเล็มนั้น ผ่านหน้าไปแล้วก็เล็มนั้นลงต่อหรือเปล่าไวเปอร์พิษมาต่อเนื่องครับ เล็มนั้นมาแล้วก็บัตรไร้ดักมิราเคิลใต้เองครับผมเลื่อนแชนล่อซื้อไว้ได้ครับ เอาโกรนครับผมเอ็กโคสแลมเปิดเต็มข้อผมแต่โทบีก็ละลายผมเจอหน้าโดของฝั่งคุโรกี้ฆ่าผมเนี่ยจะกราบขั้นไปฮะ ดูสูบเลือดมาสกรีนไปผมแล้วก็กรีดย้ำต่อเนี่ยโทบี ดีคลิปไว้ต่ออีกรอบผมฟิชเชอร์กันไว้ในเทปลานระเบิดไปผมเรียบร้อยฮะ นี่คือฟาร์มรอครับคลิปดันเข้ามาเซเลรีครับเข้ามายิงตอนนี่ครับหิวคลิปแล้ว หิวคลิปกันแล้วกดคิวก็เซเลรีแล้วก็ล่อซื้อครับพิษไปครับ ดีคลิปเคลือบไว้ระเบิดย้ำต่อฟิชเชอร์ไว้ผมทางด้านของปักหน้ายังดูดเลือดได้อยู่ครับปักหน้าถอยไปแล้วรับเจอร์วางลงไปที่เจียเจียเจอบัตรไร้ไปละลายครับผม แลกกับเซเลรีครับแล้วเล็บนั้นเข้ามาซิลิเชนจับล็อกต่อที่ไวเปอร์ไวเปอร์ตายครับบูม ทางฝั่งปักหน้าเดินก็ใส่เดจกราฟหนึ่งไว้สองเออเชคเกอร์มีเอ็กโคครับผมมีเอ็กโคครับผมเอ็กโคไหวไหมเอ็กโคหยุดไปก่อนที่ด้านมิราเคิลแล้วก็ฟิชเชอร์รับย้ำต่ออีกทีเปิดเฟรมการค้าอยู่ครับผมกัน damage เวทได้เยอะพอควรครับเรียบร้อยฮะอารามิด Scream of Pain เปิดมาผมถึงด้านแชทถอยครับเลมแนนมาต่ออีกรอบซิลิเชนจับล็อกกระโดดตีย้ำก็ต่อไปเลมแนนโยกออกมาอีกทีครับผมถึงด้านแชท เจ็บหนักมากมิราเคิลว่าไงมิราเคิลโดดตีย้ำไปหนึ่งทีทางด้านมิราเคิลตายครับผม เรียบร้อยผม dominating ของด้านวีฮาครับ รับเจอวางลงใส่เข้าไว้บิงถอยออกครับเทอร์เดนไมโครโทไมโครโทวาร์ปกลับไปได้ป่ะไม่ได้ป่ะเจออิมิตันเคลี้ยงครับเต็มข้อมาดิ ฟิเชอร์ลงไว้ผมใส่หนักที่นั่นผมปักหน้าที่คลิปเครื่องครับย้ำต่อทางด้านของเออร์เชเกอร์เกือบตายผมดักก็เทลสตันลงไว้อันตีทุกอย่างผมยัดลงไปใส่ปักหน้าปักหน้าละลายครับ ซิลิเชจับล็อกครับมีแล้วก็ต้องถอยไปก่อนครับคุโรกี้ดาวก็เดี๋ยวสตันยัดลงไว้ก่อนฮะบัตไร ระเบิดไม่โดนมิราเคิลคนเดือดครับผมเดินเขาใส่วีโอวิปขึงไว้สามโอเวอร์โกรจับล็อกใส่แล้ววีโอวิปดึงอีกรอบผมฟอร์โบคอมโบไปครับอิลูมิเนตเวฟละลายหมดครับแชทแล้วก็โทบีทางด้านบูมถอยด้านฝ่าที่คลิปเครื่องไว้ผม ระเบิดเนเธอร์บลาสไปแล้วดูดเลือดมาเต็มเต็มผมเล็มนั้นกระแทกครับมิราเคิลไหลต่อที่ด้านของเซเลลีคูดาวครับผมเซลิเชนเซลิเชนล็อกขาไว้แล้วโดดตียับต่อรีคูดาวโดดตีครับดับเบิลคิวได้มิราเคิลฮะ เงินนำอยู่ ห้าเค ครับทีมนิกมาครับอโทบีมาเล็กไม้แล้วมีวาร์ปอินซ้อนมาต่อไวเปอร์ดีคลิปเครื่องไว้ครับดาวก็เดินซัด บัตรไรระเบิดมาผมมิราเคิลกระโดดตีหลบไปครับเซลิเชนจับล็อกดาวก็ในย้ำต่อดีคลิปเพื่อตัวเองไว้แล้วถอยครับรับเจอวางต่อที่ด้านของวีฮาเปรี้ยวซ่าอย่างนี้เปรี้ยวซ่าอย่างนี้ต้องบอกเลยว่าใช่ใช่แน่นอน แตกพ่ายซิลิเชนล็อกสองไปแล้วถอยครับสโมกตามครับผมเพิ่ม move speed เจอมิราเคิลฟิเชอร์ไปผมแล้วก็บัตรไรคอมโบเล็บนั้นไปเจอดาวเทลยัดลงต่อไม่รอดผมดับเบิลคิวของเดนแชทครับ ด้านล่างนี้ครับเล็บนั้นบดเข้ามาครับซิลิเชนจับแล้วต่อดูเลือดเพลินๆนะ โดดตีย้ำต่อยรอบผม ซิลิเชนหยุดต่อไม่ได้กลิมเมอร์เครื่องให้ผมเซเลลิเล็บนั้นมาแล้วโดดตีไปจนได้ผมมิราเคิลแล้วก็ถอยออกมาครับผมแบบเปรี้ยวซ่า เปรี้ยวซ่านะไฟดิ้งไลท์ผลักย้ำต่อดาวเทลไปครับเอาทาวเวอร์เทียสามยิงจากกรีนอัดเข้าดิสเมอร์ไว้ได้เจียซีเกือบตายผมถอยไม่ได้แล้วบุกมาต่อเนี่ยบอกทาวเวอร์เทียสามไม่สนใจ อีบิตันคุยย้ำต่อที่มันเข้ากระโดดตีไปฟิชเชอร์ล็อกดาวน์ลงไว้รับเจอร์ลงต่อแล้วก็เลือดลากเป็นข้อผมยังไงดีเติมเลือดให้อีกแล้วครับวีฮา ทางด้านมิราเคิลครับผมยืนนิ่งเอ็กโคสแลมเปิดไว้แล้วก็ยังไงดีครับกระโดดตีย้ำต่อเล็บนั้นกระโดดออกจากบัตรไรผมเปรี้ยวซ่าอีกแล้วฮะ คนมันเปรี้ยว ยิวให้ครับผมวีฮากลายเป็น super sub แล้วก็ตอนนี้เติมเลือดให้หมดครับ ปักหน้าถังอีเคลื่อนที่ มีคนเติมมานากับคนเติมเลือดครับผมยังไงครับใครล่ะจะอดใจไหว ทางฝั่งทีมไวกิ้งจะต้านอยู่หรือเปล่า ดีคลิปไว้แล้วดูดเลือดครับผม ดูดสูงกันไปอิลูมิเนตเวฟเต็มข้อของเจสเก็บนั้นชัดสตันยันลงต่อที่มิราเคิลมิราเคิลเจอพิษใหญ่สไลด์ช่วยไปพ่นไฟย้ำต่อยดีมิราเคิลตายครับผมเปรี้ยวไปหน่อยฮะอันนี้เปรี้ยวจริง วีฮาจะตายผมเจอไฟเจอพิษรัวๆ คุโรกี้เอาวงกลจับเราไว้ดูดระยะไกลผมดูดถึงระดับก็ไหนไปก็สกีว่าเพจเปิดไว้ทางฝั่งอารามิตตาผมเจอคุโรกี้ฆ่าครับ คุโรกี้สั่งลุยคุโรกี้สั่งลุยไงครับบทหน้าบ้านยังต่อสนุกสนานกันไปรีมานา
Radiant's top tower is under attack.
ดาก็เดลซันยันลงต่อที่ด้านของวีฮายิงไกลมากผมมีดาก็แลนด์ครับไวเปอร์ฮะ แล้วก็มีด้านตัวของกรุ๊ปโบด้วยเช่นกัน เหมือนจะมีดาวก็เดลตีมาหรือเปล่าบอลตี้ลูนเก็บกันไปฮะเซเลลี่เก็บบอลตี้ลูนไปแล้ว หากเซเลนบอร์ดทิ้งครับคุโรกี้เข้ามาแทงชนย้ำไปเจอพิษมาย้ำย้ำผมวงรถจับล็อกไว้คุโรกี้แตกพ่ายเปล่าดีคลิปเครื่องไว้เติมเลือดให้ไม่ทันครับผมดูซูมเลือดมาด้านโทบีครับผมพิกถอยออกหนึ่งสเต็ปครับผมโดนรับเจอเนี่ยครับวีฮา อารามิดตายแรกกับทางด้านคุโรกี้ครับทางด้านเซเลลี่ก็ตายครับ มีลเคิลถอยครับผม พิษนี่ยิงรัวจะเอาแชทครับผมอ้อมมาเจอเซลิเจจับล็อกไว้ดาวก็เทลยัดลงไปที่บักหน้าก่อนครับ จัดการบักหน้าบอกเจอไปที่ไกลครับผมมีทางด้านครีป่ามาวอสต็อปด้วยครับผม ดีเอ็นแชทเด็ดคุมมาผมซิลิเชจับล็อกต่อที่ไวเปอร์ ไวเปอร์นี่มานาจะหมดแล้วผมพ่นพิษจนหมดตัว พิษหมดตัวแล้วนะ นี่ก็ทางด้านครีป่านี่ปวดเหลือเกินครับ วาร์ปกลับแล้วเล็มนั้นไปซิลิเชนล็อกไม่ทันครับผมไปเข้าครีปนะ สกรีนมาเพจเปิดไว้ วางเนเธอร์วอลลงไว้ครับ บัตรไลท์ระเบิดมาใส่วีฮาแล้วบัฟเจอร์วางลงย้ำต่ออีกทีครับทางด้านสปอนคอย้ำต่อเรื่อยๆครับ บี เค บี เปิดมาก็เท่านั้นผมเจอรับเจอค้างไว้อยู่ฮะ อิลูเนตเวฟไปวีโอเวฟขึงไว้ต่อเนื่องครับผม ใส่ดาบไปที่โนแชทแชทเรียบร้อยฮะ ไวเปอร์ผมมีมาเป็นทางด้านโดของนี่ครับดาก็แลนนะ ป่าเฮอริเคนไพ่ผมแล้วอารามิดโดนดักฆ่าตายผมเข้าไปตัดคลิปสูงฮะ พรีเชอร์ไปบัตรไลท์ระเบิดมาล็อกดาวน์ใส่ด้านโดของฝั่งไมโครไว้ไมโครกดลงเท้าการเดียนแล้วถอยไปได้ฮะ มีนันโลตัสอีกด้วยครับอ้าวซิลิเชนจับล็อกไว้ที่เอเชเกอร์เอเชเกอร์เจออิลูมิเนตเวฟเรียบร้อยอารามิด ไม่มีโอกาสอยู่แนวหลังได้เอ็กโคสแลมนะฮะเดี๋ยวจะกราบขั้นไว้โดนทางด้านโดของอ้าวหันหน้าผิดท้าผมสไลด์ไปผิดเหลี่ยม บี เค บี เปิดโค้งโกลจับล็อกคา บี เค บี ครับผมไต่คอนไปเอเชเกอร์บายแบ็กมาฝั่งนั้นทีมนิกมาครับ รีโพซิชันรีกรุ๊ปกลับครับ เข้าตีโรชาหรือเปล่าดับเบิลเดเมจหน้าโรชาครับไมโครโทปิงบอก วาร์ปกลับไปครับผมไล่จับกันสนุกสนานโอ้โกรดเปิดมาไม่ทันครับผมเสียอันตีไปฟรีครับคุโร จอเป็นชาโดว์เบรกครับดูเทียบตัวคอหน่อยฮะ มิราเคิล บี เค บี แล้วก็คีเล็กมาครับส่วนนั้นบลาซิเกอร์นะฮะ
Dire's middle tower is under attack.
บลาซิเกอร์ชาร์ตเนี่ยมีทางด้านคอนสายฟ้าครับ บี เค บี แล้วก็ยาชะ คงเป็นแมนเตอร์สไตล์ต่อฮะ ทางด้านไวเปอร์ผม บี เค บี แล้วก็เฮอริเคนไพอะ จอเป็นมังกี้คิงบาร์ต่อด้วยครับ ปักหน้านี่คงจะเป็นอากานิมครับผมเพื่อที่จะ เอา cooldown ครับแล้วก็เพิ่ม damage นะลด cooldown ไปครับ ulti ไม่มี cooldown ดูดเลือดเลยดูรัวๆแล้วก็เพิ่ม damage ครับ Drain per second ดีดอโพนมาแป๊บนึงก็เซเลลิ แหมวินวอล์กออกไปได้ฮะ ไม่มีดีเด็กชั่นผม วิววิวขึงไว้ที่ในแชทความซีเดนล็อกต่อแล้วก็โอ้โหเฉียนเอาจะจัดนะผมไปที่ไกลผักยับต่อปีบให้ใช้ บี เค บี แล้วกันนะ ถ้า บี เค บี ก็อาจจะโดนทางด้านโดของนี่ครับ ฝั่ง โอเวอร์โกรหรือเปล่าเอ้ยวิววิวขึงไว้จนสุดครับผม ทางด้านนี้ไม่หายสิผมไซเลนโอเวอร์โกรจับล็อกไว้แยกล่างครับผมแก้กันไปครับไปที่ไกลผักมาไม่ได้ผมเติมเลือดให้เรื่องคุโรเอ็กโคสแลมเปิดมาครับผมใครจะอยู่ใครจะไปอาราบิตตายหมดส่วนด้านของวีฮาไม่เล่าผมไมโครโทกรีดไปแล้วก็ถอยออกไปก่อนครับ มันจะกรีดไม่เต็มเท่าไหร่แต่มิลเคิลเข้ามาช่วยเสริมครับ double kill ไปครับมิลเคิลเจอพิษของไวเปอร์รัวๆแล้วมิลเคิลเสียนั่นเอจิสไปครับ ล่อซื้อในล่อซื้ออีกทีครับผม คุโรกีไต่ขอบกันไว้บอลซิลิเชนจับล็อกสองต่อเล็บนั้นถอยออกไป ดาก็เดลเซิร์ยัดลงต่ออีกแล้วรอบผมไวเปอร์สไตล์ล็อกลงอีกทีครับเคลือบมาทานได้มิลเคิลตายครับผมคิลลิ่งสปีดของเดนบูมครับ ไวเปอร์ครับแนวหลังยิงแล้วผมเนื่องจากว่ามีมังกี้คิงบาร์แล้วด้วยฮะ ไหนจะไซเลนอีกครับไมเบรเกอร์ฮะ สิบหกต่อยี่สิบเก้าตอนนี้
Radiant are scanning for enemies.
ไวกิ้งสู้สู้
ฟิชเชอร์ลงไปผมสแปมพิษลงย้ำต่อวิววิฟขึงไว้อีกแล้วบิงหลบไปครับอารามิด เอาเสียวิววิฟไปครับไล่ล่าที่เรื่องของฝั่งเออร์เชเกอร์เออร์เชเกอร์ตายผมกรีดอัดเลยครับไมคอนโทรฮะ ไมคอนโทรจะออกเป็นเฮกครับผม เออร์เชเกอร์บายแบ็กได้ผมเออร์เชเกอร์มีเอ็กโคด้วยครับ เดนเทบลาสเบิร์ดไปบีบให้ใช้ บี เค บี ออกดูดเลือดนานจะจัดครับ ดูดแบบโนคูดาว โดดมาซิลิกเชนล็อกคู่ไปผมเลือดลดเป็นข้อกดคิวต่อรับเจอร์วางเอาไว้ครับ แล้วตอนนี้ใส่หนักที่ปักหน้าปักหน้าเข้ามาลึกครับผมแตกเองหรือเปล่าเปิด บี เค บี ได้ไม่พ้นผมไวเปอร์ยิงอย่างกับสไนเปอร์ เล็บนั้นถอยออกครับบัตซิเกอร์เข้ามาเก็บงานใส่ยับเลยครับ บัตรไลท์อ้าวฟิชเชอร์ดีดมาผมใส่บัตรไลท์ผมมิราเคิลตายอีกรอบหรือเปล่า เรียบร้อยไปครับผม แปดสิบวินาทีกับเจ็ดสิบวินาทีครับได้ฟาร์มแบบเต็มอิ่มอร่อยแน่นอนครับทีมไวกิ้งฮะ ออกมาครับ จี เอส สไลด์ออกครับผมปิงพยายามจะสูบปิงด้วย flicker ผมแต่ก็ไม่รอดครับผม จี เอส ตายครับด้านล่างนี้แอบไมโครโทเซียนครับผมในการตุยบ้านได้ tower tier สามไปแล้วถอยครับ แอบดันด้านล่างแล้วไมโครโทครับเอา creep เข้าไปนำร่องผมต่อตอดป้ายังอยู่ครับฝั่งนี้ก็ขึงไว้ฮะจะ warp กลับหรือเปล่าไวกิ้งไวกิ้ง warp กลับแล้วฮะ เปิดมาต่อเนี่ยครับผมซิลิเชนจับเราไว้บัตรไลท์ส่วนไปคลีนดิสเบิลใส่ด้านบูมไปก่อนฮะ มี buyback กันทั้งแผงเลยครับทางฝั่งทีมไวกิ้งครับส่วนนิกมาไม่มีนะและปักหน้าน่าจะไปคนแรกหรือเปล่าเรียบร้อยผมเก้าสิบวินาทีครับทางฝั่งไวกิ้งครับผมโดนตีกันระเบิดไปผมคลีพันสามฮะ เอ็กโคสแลมใส่มิลเคิลมิลเคิลยังไงต่อแตกพ่ายผมต้องซื้อเกิดมาสู้ครับบิววิฟขึงไว้ช่วยกันตีบิววิฟระเบิดไปฮะ ตีทางด้านโรชานเก็บ Aegis เก็บชีตไปได้ผมไมคอนโทรล ดาก็เทลยัดลงต่อผมใส่หนักไปครับสไลด์ช่วยมิลเคิลไว้มิลเคิลกินชีตหรือเปล่า stun นานจัดผมกินชีตมาแล้วดากอนเทลยัดลงต่อมิลเคิลตายผมได้แบกครับขึ้นไป high ground แบบไม่ได้เช็คเลยฮะมีออสวอร์ดอยู่ high ground นั่นเองด้วยครับพึ่งปากไปให้ไวกิ้ง ด้านตรงกลางนี้ครับอัดเข้าย้ำต่อพยายามจะแลกหรือเปล่า ฝั่งนี้แลกมาแลกกันไปครับผมส่วนนั่นคุโรกี้ตายครับ ซื้อเกิดมาผมคุโร โอ้โครยังจับล็อกไว้ผมแล้ววีวิวขึงไว้ต่อใส่เออร์เชคเกอร์ครับ จะได้อย่างไรไมโครโทแท็กเลยผมเพราะว่ามี บี เค บี ครับผมยิงอารามิดอารามิดรอดมาอารามิดไม่รอดผมซื้อเกิดได้ครับเอาอีกแล้วผมเป็นเฟสซื้อเกิดของด้านทีมไวกิ้งอีกครั้งแล้วตอนนี้ยิงใส่มิราเคิลมิราเคิลเจ็บหนักมากครับผม ปักหน้าจะถอยได้หรือเปล่าโดน stun ใหญ่จับล็อกลงไว้ตียาวผมปักหน้าตายครับ มี buyback อยู่ครับผมที่เป็นปักหน้าฮะ อ้าวควีนออฟเพนครับผม เมื่อกี้เหมือนบิงหลบหรือเปล่าบิงเข้าเหรอฮะหรือว่ายังไงฮะเอ้า โฟโต้ก็มี วี โอ วิป ดับเบิลไหมฮะกับอากานิมครับผม จะเป็นบัตรซิกเกอร์ใส่หรือเปล่าครับจะได้รับเจอสองชาร์ครับ หรือไม่ก็ไวเปอร์ใส่เป็นยัดพิษรัวๆน่าจะเป็นบัตรซิกเกอร์ใส่หรือเปล่า เอ้ยแต่มีถอยออกมาถอยออกมาด้านนอกครับผม โทบีไล่เข้ามาอยู่โดดตีไปคลีพันครับคลีพันนี่เลือดหายไปแค่สามร้อยฮะเกาะ เยอะมากครับ วิววิบขึงกันไว้ครับผมแล้วก็ขึ้น เอจิตยังไงต่อดีไม่มีใครกล้าเข้าไปเอาเอจิตครับผม แล้วไวเปอร์เก็บหมดทุกอย่างครับผม ทางด้านนี้ยิงแปะเข้าไปผมคุโรกี้ละลายครับ ฝั่งด้านเอาเออร์ชิเกอร์ตายผมเออร์ชิเกอร์เจอเลือดมีเข้าลวงครับ ด้านหลังนี้ว่าไงต่อ หน้าจอสีหน้าจอก็ไม่พอครับผมบวกกันทุกเลนครับไซเลลีตายไปครับผมซื้อเกิดมาครับ ดูสูเลือดไปครับบิวโอวิบขึงต่อรัวๆระเบิดย้ำอีกแล้วรอบผมเลือดโทบีถอยครับบิวโอวิบดึงแบบไม่หยุดบิวโอวิบดึงแบบไม่หยุดดึงแบบไม่หยุดแล้วดูดถึงด้านหัวดาวก็ได้ตายดาวก็ได้ซื้อเกิดไม่มี buyback แล้วนะครับตอนนี้ถึงด้านดีเคแต่ขวดด้านวีฮายับยับวีฮาผมพยายามจะถอยผมทางด้านนี้ก็ตี stun แบบไม่หยุดแล้วตายผมวีฮาซื้อเกิดได้ครับทางด้านมิลเคิลไขหนักไปที่ตัวของฝั่งไวเปอร์ไวเปอร์ตายหมดส่วนมิลเคิลก็ตายมิลเคิลซื้อเกิดมาเล็บนั้นมาต่ออีกรอบผมพยายามเอาลูปถึงด้านตัวของฝั่งทีมไวกิ้งให้หมดครับผมซื้อเกิดมาต่อก็ไปคอนโทรลตีใส่ไวเปอร์ไวเปอร์ตายอีกรอบผมไวเปอร์มีซื้อเกิดครับฝั่งด้านโทบีไม่มี buy ผมเล็บนั้นย้ำต่ออีกทีที่คลิปเครื่องไว้เปิดมาแปลงร่างแล้วบีคีบีบินผ่าน พลาดไปต่อบนเจสกระโดดเข้าใส่ไปที่ไลท์รีเช็คครับผมกระโดดตีไม่โดนดูดสูบเลือดตามนำร่องกันไปจะเอาให้ได้กระโดดตีมาคลีพันพร้อมสตาร์ทครับผมจังหวะนี้แล้วกระโดดตีย้ำต่อที่คลิปเครื่องไว้ทางด้านนี้มีครับผมสะท้อนสะท้อนกันไปเรียบร้อยวันดีเคตายครับ เหลือกันบ้านกันอยู่สองครับถ้าไวเปอร์ซื้อเกิดมาครับ แผนการซื้อเกิดครับพิฆาตจักรวาล มีแต่จะเอ็นกลาง Gaming ครับเหลือไวเปอร์กับบัตซิเกอร์เออร์เชเกอร์ขออีกสี่สิบวินาที
Radiant's middle tower.
เข้ามาครับเข้ามา เร่เข้ามา
Radiant's middle barracks
เร่เข้ามาจากพี่จ๋า
Radiant's middle barracks.
แล้วนี่ครับผมเอา mega creep ก่อนครับเป็น อีกครั้งครับผมที่ได้ตัวของนิกมาไม่รีบร้อนครับ
And over here,
item tier ห้ารอคุณอยู่จ้ะพี่ เอมเบอร์จะออกดาบทองครับผมถ้าได้ barrack นี้ก็จะยืมฟาร์มเอาดาบทองได้ครับ
Radiant's top barracks has fallen.
ไอ้ tower tier สี่กันหน่อยหรือเปล่า วีโอวิปจะขึงได้ไหมบัตรไร้วางเลยเออร์เชเกอร์แล้วจะเกิด เออร์เชเกอร์เกิดแล้วทางด้านตัวของทีมไวกิ้งตัดได้หนึ่งตัวนี่คือไปยาวนะ บอกเลยว่าไปยาวผม tower tier สี่เคลือบไว้ครับผมทีมนี้กว่าถอยถอยทันไหมมาดูครับผม ทางฝั่งไวกิ้ง บินวอลมารับอารามิดวีฮันระเบิดไปเรื่อยๆระเบิดไปเรื่อยยังจะเอาอยู่ครับทีมนิกมาเพราะว่าดากอนไนยังไม่เกิดฟิชเชอร์ไปยิงแปะไปใส่มาคโนแปะเรื่อยๆผมกระโดดถอยออกมิลเคิลกระโดดขึงกับซิลิเชนไว้ต่ออีกทีทางด้านนี้ระเบิดบ้านผมระเบิดบ้านจะเอาให้ได้ผมรอบมันมาคนมันฮึดสู้ระเบิดใส่เล่นไวเปอร์ไปแล้วตอนนี้ครับผมถอยออกครับบูมยิงใส่เล่นไมคโนไมคโนเจ็บปวดเสมอเปิดบีคบีสู้ชาร์จไซไปกรีนดิสเบิลไปก่อนผมทางด้านตัวของฝั่งบัตซิเกอร์บัตซิเกอร์ยังไงต่อบัตซิเกอร์ตายผมบัตซิเกอร์มิเซอร์เอ็กโคสแลบเปิดมาใส่สตันใหญ่ผมมีแล้วก็ตีใส่ด้านของเออร์เชเกอร์ตายผมแล้วได้แบ็คไปวีโอวิฟขึงแนวหลังกับเจสดึงไวเปอร์แบบยิบยับไวเปอร์ต้อง ปวดเปียนอยู่กับเลือดวีโอวิฟแบบไม่หยุดยั้งจริงๆครับผมเสียจังหวะกันสุดๆครับตอนนี้กันบ้านกันอยู่สามคนแล้วไงต่อสิริเชนจับลงไว้เนจกราเปิดมาต่ออีกรอบผมดูดซึมเลือดกันไปกระโดดตีหนึ่งพันกดกินชีสมาตีสตันตีคลีตีสตันตีคลีกระโดดตียับต่อไม่ตายผมทางด้านนี้สตันิกดูดเลือดขึ้นมาต่อระเบิดบ้านกันต่อไปทีมนิกมารีคู่กับผมบัตซิเกอร์ไล่ตามแล้วนี้สตันใหญ่เปิดไปสไลด์ออกมาผมแล้วฝั่งนี้ดีคลิปเคลือบตัวเองออกไว้มิลเคิลออกไปไม่ได้ผมเจอทางด้านบัตรไรแต่มีโลตัสเคลือบไว้อยู่ครับโดนตียังต่อที่นั่นเซเลลีเซเลลีเข้ามาลึกยังไงต่อดีเจอกับผมสะท้อนเกินไปฮะ โดดตียังต่อผมคลีพันต่อยรอบคลีมาอีกทีครับผมฮิวครับฮิวสู้อย่างรุนแรงครับผมแล้วก็รีคูดาวไปโดดตียังต่ออีกทีเลือดนี่เด้งแล้วเด้งอีกครับผมทางด้านของฝั่งเอนชาร์เทดฮะ หมดฮิวแล้วครับผมเอนชาร์เทดครับเลือดจะเด้งรัวไปไหน ทางด้านนี้ mega creep โถมเข้ามาในทั่วสารทิศครับ item tier ห้าไม่ต้องพี่จ๋าตอนนี้ฆ่าคนดีกว่าผมเดกอนอัดเดกอนอัดเดกอนมาเรื่อยๆเดกอนเลเวลสามและดาบทองดีวายเรเปียมาที่มิราเคิลครับ damage ไม่พอต้องแก้ปัญหาด้วยดาบทอง ทางด้านนี้ครับบัตรซีเกอร์เขาดาบทองเหมือนกันครับดีวายเรเปียมาส่งแล้วส่งทันหรือเปล่าเอ่ย ซิลิเชนจับเราไว้คลีสองพันไวเปอร์ยุบเป็นข้อ ยูเป็นข้อกดซัตนิกชาโดว์สไตล์ไปซิลิเชนจับล็อกสองสไลด์ถอยออกมาระเบิดใส่ด้านเซเลรีเออร์เชเกอร์บอกว่ารอแป๊บโอเวอร์โกรจับล็อกไว้ต่อทางฝั่งดากอนไนท์ผมแปลงร่างไม่มีครับอีกยี่สิบวิแล้วลิงเคนครับผมคือเคลือบเด้งๆกันไปโดนตีทีกรีดิสมาไปไวเปอร์แตกพ่ายผมเรียบร้อยครับระดับทองของด้านบาซิเกอร์หวดหวดใส่มากระโทสไลด์ช่วยกันฝั่งด้านบาซิเกอร์โดนด้านมินเข้าตีสตันเหมือนกันสตันเจอสตันแล้วโดดตียับต่อเรียบร้อยเติมเลือดว่าผมด้านวีห้า จี จี ครับทางด้านนิกบ้าปิดเกมจนได้ครับผม เล่นกันแบบสยองจริงๆครับกัดฟันสู้ครับผม คือตายนี่คือจบเลยนะทางด้านทีมนิกมาแต่เขาสู้จนถึงสุดๆครับ บ้าไปแล้วฮะแบบนี้ What the game man สี่สิบห้า สามสิบครับหนึ่งชั่วโมงแห่งความเดือดครับผม ขึงฟาร์มกันสุดๆนะ บ้าไปแล้วฮะเกมนี้สุดจัดๆชนะไป สองหนึ่งครับเก็บแต้มกันไปแต้มมันเดือดจริงๆครับ
ทุกเกมต้องห้าดาว
เล่นให้สมกับชื่อรายการนะ Beyond Epic เขาว่ากันอย่างนั้นครับผม